ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นเมื่อที่โบกอะไรครับน้องยิงออมว่าตอนนี้ขบวนเดินวิ่งปั่นธงกราชันสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยตอนวันที่1มิถุนายนใกล้มาแล้วนะครับกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามาเก็บประเด็นเรื่องนี้กับท่านสุคนนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรอง
ค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องเกียงกับสวัสดีน้องยิ่งออมกับครับ
ค่ะ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับเมื่อที่ผมเกริ่นไว้จริงๆวันนี้มีหลายเรื่องนะแต่เรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
อืม
จริงก็คือเรื่องกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนที่ไปปีมาของโครงการนี้เป้าหมายกิจกรรมนี้เป็นแบบไรครับนะครับ
ครับโครงการนี้เป็นโครงการของกระทรวงมหาดไทยเองนะครับที่ว่าได้จัดโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับแล้วก็แสดงถึงความจงรักภักดี
ครับ ครับ
ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งหมดนะครับไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนประชาชนรวมกันนำการจัดโครงการนี้ขึ้นมา ทั่วประเทศไทยครับทั่วประเทศไทยรวมตั้งแต่จังหวัดแดนนะครับเป็นการวิ่งนำธงตราสัญลักษณ์ เฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับเริ่มตั้งแต่ภาคเหนือเลยครับแม่ฮ่องสอนเป็นสายที่หนึ่งครับเริ่มวิ่งเข้ามาที่สู่กรุงเทพมหานคร
ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนมานะ
ค่ะ
ครับแม่ฮ่องสอน
สิบใช่ใช่ไหม
สิบสายกับแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนก็สายที่สองก็เป็นคนเชียงรายสายสามก็บึงกาฬ
สิบจังหวัดชายแดน อืม
สายสี่นครพนมสายห้าอุบลนะครับสายที่หกก็มาแถวสระแก้ว สายที่เจ็ดตราดสายที่แปดก็ยะลาลงบ้านใต้รอง
ค่ะ
กับสายที่เก้า
อ๋อจะลาใต้สุดเนาะ
กับสายที่เก้าก็เป็นกล้อง ตะตูนแล้ว
อืม
ก็สายที่10ก็เป็นกล้อง กาญจนบุรีก็เริ่มจะชายแดนทั้งหมดนะครับ
อ่า
ค่ะ
จะปงก้าวไปถึงเทพมหานครไว้ธงจะไปร่วมกันอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืม
อ๋อ
เพื่อจะเป็นอัญเชิญคนโทนามพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีถัดไปจะ
ค่ะ
ในรวมในพิธีจะกับจะ
ครับพิธีเชิญธง ยักษ์
ธงต่างไร่นี้ครับจะไปเชิญ คนโทนามพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
เพื่อไปจะไปเข้าพิธี ใช่นั่นนะครับ
อืม
มงคลนะครับ
อื
ครับ
ม
อย่างสุราษฎร์ธานีเรานี่รับไส้จากไส้ไหนครับ
ไส้แปดไส้ที่แปดมันจะใจลายาลานะครับ
ยะลาอ๋อใต้สุด
ครับยาลา
อ่
วิ่งเซนสี่หนึ่
ตายสด
า
งขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับมันเรื่องมาครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
จะเริ่มวิ่งมาแล้วตอนนี้น่าจะถึงนครแล้วครับ
ค่ะ
ถึงนครแล้ว
กับต่อเช้าจะบ่ายๆนี่จะมาถึงของสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะทีนี้ให้ท่านได้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะพอขบวนธงเนี่ยเริ่มมาถึงสุราษฎร์ธานีนี่เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างมาถึงต่อดื้อนะคะ
อืม
ต่อเช้าที่12บ่ายๆนะครับจะท่านผู้ว่านะครับจะนำคณะไปต้อนรับธงใต้สัญลักษณ์นะครับที่
ต่อเช้า ค่ะ
ตำบลเข้าในพันนะของเวียงซ่านะครับ
อ่า ตำบลแรกที่ก็รอยต่อจังหวัดนคร
กับ ตรงนั้นก็ปักธงกันหนึ่งคืน
ค่ะ
ที่ตรงนั้น หลังจากนั้นลงเช้าวันที่13นะครับขบวนธงวิ่งเดินวิ่งปั้นนี่จะเดิมเคลื่อนตั้งแต่เวียงซะปั้นนาซ่านนาเดิมมาพุนปินไปตาช่างชายา แล้วก็ปักที่ชายานะหลังจากชายาจะมีกลางตอนเย็นจะมีการจะเริ่มจะล่องจัด
ค่ะ
อืม
นิทรรศการนะครับ จัดนิทรรศการเพื่อให้ชาวบ้านรู้พระกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ประวัติศาสตร์ของชาติไทยนี่ของสถาบันมหากษัตริย์นะครับ
ค่ะ
ไปที่คุณูปการหลากหลายนะครับมากมายแต่บรรพบุรุษเรานะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ถึงจะสถาบันนี้เป็นสถาบันที่ว่าต้องเคารพนับถืออย่างยิ่งประชาชนจะคาดไม่ได้สถาบันรักของชาติไทยเรานะครับ
ค่ะ
อืม
ได้ไปแล่กันตอนเย็นจะเริ่มจะล่องวัด
ที่วัดพรหมทัชยา
บำรุงสาชยานะครับ
วันที่ 13 นะคะ
วันที่ 13หลัง
อืม
ค่ะ
จากนั้นวันที่14ตอนเช้าก็เริ่ม
ครับ
ออกต่อไปที่จังหวัด ชุมพรนะการผ่านชาตนาแล้วไปที่ละแม่ส่งมอบตรงกันตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
ที่พระแม่นะที่อบตส่วนแตงใช่ไหมครับ
ครับก็หมดภารกิจ ครับหมดภารกิจของเราตรงนั้นครับ
อืมท่านผู้ว่าก็ไป
ก็ผู้ว่าต้องไปส่งแล้ว
ต้องไปส่งแล้วครับไปส่งตรง
ส่ง
ผู้
นั้นครับ
อืม
ว่านี่รับกับส่งนะครับ
รับส่ง
แต่ระหว่างในจังหวัดนี้เป็นนายอำเภอ
จะเป็นนายอำเภอครับนายอำเภอและก็
นายอำเภอส่ง
อืม
พี่น้องประชาชนรวมขบวนครับ
ใครอีเดินดีวิ่งอีปั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
แสดงความประสงค์ ครับแสดงความประสงค์ที่ว่าการอำเภอนะครับตรงอำเภอได้ครับว่าจะเข้ารวมขบวนวิ่งขบวนปั่น รวมในขบวนได้นะครับ
คือไม่จำกัดจำนวนใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่จำกัดตรงนั้นนะแต่แสดง
ครับ แต่ว่าคนถือธงเนี่ยเรามีคนประจำอยู่แล้ว
ตรงนี้ประจำอยู่แล้วครับ
อ๋
คนถือธงแต่
ประจำอยู่
อ
ไทยขบวนธงเนี่ยพี่น้องร่วมเสื้อสี
ครับ เดินสี่เรื่อง
เหลือง
กับเดินตาม
ซึ่งก็ไปแจ้งความจำนงเนาะที่ว่าการอำเภอ
เนี่ย แจ้งไว้มันน้อง ตีว่าการอำเภอทุกอำเภอ
ว่าเราตี วิ่งหรือว่าตีเดินหรือว่าตีปันได้ไหมอ๋อ
ครับที่พันนะครับเขาจะจัดอยู่ขบวนให้เรานะครับ
ค่ะ
ว่า ข้าวในส่วนไหนตรงไหนปันซื้อนะครับ
แต่เพื่อความสวยงามเราเห็นเป็นกางเกงขายาวสีดำนะครับ
ข้ายาสีดำครับ
สุภาพนะ
สีดำสุภาพนะครับไม่ใช่กางเกงวิ่งขาสั้นนะครับแล้วก็เสื้อสีเหลืองนะเป็นเสื้อกาสัญลักษณ์นะครับ
สุภาพครับ กับ ว่ารองเท้าน่าจะเป็นสีดำ
เออ
<laughs> น่าจะได้สวยงามนะครับ
จะได้สวยนะ
จะได้เหมือนกันแม็กนะถันรองนะ
มันเหมือนกันกับน่าจะสวย
ค่ะ
ครับ
กันนะ
เอาใครที่สนใจไปแจ้งชื่อนะ
อันนี้ก็จังหวัดระนอง
ครับ
เออแล้วก็แต่งกายให้สุภาพ
ที่ผ่านนะมันจะไม่ผ่านทุกอำเภอนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ผ่านทุกอำเภอแต่ท่านต้นใจไปที่อำเภออื่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
คนนี้อำเภอนี้ไม่ผ่านพอเราผ่านจะพอ
ครับ
อืม
ทางเวียงซ่านนาซ่านนาเดิม
ก็ไปตามเส้นทางที่เราผ่านนะ
เส้นทางเดียวผ่าน
อืม
แต่เมื่อถ้าผมวิ่งไม่รถอีซับซุนน้ำดื่มเลย
น้ำเดิมได้ครับ
ครับ
อืม
ถ้าน้ำน้ำเดิมนะต้องให้กำลังใจกันนะ
ค่ะ
ข้างทางตลอดเส้นทาง
ไปแจ้งในอำเภอหรือว่าไปวางไว้
ค่ะ
ที่อำเภอการตวงจุดต่างๆที่ขบวนผ่านแต่เราจะเดิมผ่านจุดเด็กเล็กนะครับแต่ว่าจะมีการเดินนะครับพอหลังจากนั้นขึ้นรถ
จุดต่างๆ
เนี่ยแต่ไกลเพราะนั้นถ้าท่านจะไปรวมก็เป็นระยะทางไม่ไกลนะครับในส่วนที่ว่าต้องเดินเอาจากหน้าอำเภอเอาจากจุดที่พักนะครับในช่วงสั้นๆตรงนั้นนะครับ
จุดที่ออกจากหน้าอำเภอ ครับ
อืมนะก็เชิญชวนประชาชนมาร่วมกิจกรรมนี้กันได้
ครับ เชิญชวน กับประชาชนในสุราษฎร์นะทั้งไม่ว่าเป็นต่างพาสหรือไม่ต่างพาสนะเชิญรวมเป็นแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันมหากษัตริย์ของเรานะครับ
ครับต่อเช้าเลยนะ
ค่ะ
ครับต่อ
ถึงจังหวัด
ค่ะ
เช้าครับครับ
สุราษฎร์ธานีเมืองคนนี้ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
รับสายที่8ที่มาจากจังหวัดยะลานะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนสายอื่นๆนี่ตอนนี้ก็ไปไกลเลยเหมือนกัน
ครับ
นะครับช่วงฟังยะลานองพังงาไฟนู่นนะครับ
อืมค่ะ
ไปกันต่อน้องยิ่งออมไปเล่กันนะครับท่านรองครับไปเล่เรื่องความคืบหน้าการเลือกสวระดับอำเภอล่าสุด
ครับ ครับ
อืม
นะครับเป็นผันพืชบ้างที่เลือกกันมา
ที่อำเภอเราลาสุดวันที่9 เหลือเสร็จ
วันที่
ค่ะ
เรียบร้อยเลยครับ
9ครับ
ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็มี ผู้สมัครประมาณ428คนประมาณนั้นแล้ว
ค่ะ
420
ก็ รู้สึกจะคาดคุณสมบัติ20คนนะครับ
อืมเหลือ 408
20 คนเลือก 408แล้วผ่านการเลือกระหว่างของ ระดับอำเภอนะครับประมาณ314คนนะก็จะไม่ผิดครับ
ค่ะ
300ว่าคนนี้คือทุกอำเภอทั้ง19อำเภอแล้วนะครับทั้ง 20 กลุ่มอาชีพ
ครับ ที่อำเภอแหละครับ ครับ
เหลือ314คน
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นรอติดระดับอำเภอ
ระดับอำเภอครับจะมาคัดเลือกระดับจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง
อ่าจังหวัดนะครับจาก 314 เหลือกี่คนนี่ครับจาก314
วันที่ ครับ ครับ ที่ต่อไปจะจังหวัด มันมี10กลุ่ม20กลุ่มนะครับกลุ่มละ
20 กลุ่ม
ค่ะ
2คน
อ๋อ
2
40คน
40คน
อืม
จาก 314
300ว่าดูนะ
ครับอาจจะ
จะเหลือกันแล้วเหลือ40คนนะครับ
ที่10 ครับในจะเข้าสู่ระดับประเทศจะเลือกแต่ละกลุ่มจะเลือก15คน
อืม อืม
ที่มาคนก็ได้ตัวจริง10คน
อืม อืม
แต่เลือก5คนก็เป็นสำรองไปขึ้นบัญชีไปนั่นนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ก็กลาย คัดเลือกในระดับจังหวัดเลยครับ
ครับวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
น่าจะวันที่9นี่ผ่านมานะวันที่ 16ก่อนจังหวัดนะครับ
ก็ ที่อกนี่จังหวัดนะครับอำเภออันเก้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แค่เข้ามาแล้ว
ที่อกนี่นะวันเท่านี้นะ
ครับเอา16ก่อนจังหวัดนะครับทุกแล้วครับ 16
อ่า
อืมนะคะเราก็
จังหวัดครับ
เอาจาก
ติดตามเรื่องนี้กันแล้วนะ
ครับ
จาก 300ว่านะเลือ
เราอาจ นั่นแหละ
ครับ
40
เราอาจจะไม่ได้เป็นคนเลือกนะแต่ว่าเราก็ต้องติดตามนั่นแหละในเรื่องของเลือกการเลือกสวนี้นะคะท่านรองนะ
ครับ ครับ ครับครับผม
ตอนเรามีปัญหาของโรงเรียนได้บ้างครับที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็โชคดีของเรานะครับจังหวัดเรา ที่ให้ความร่วมมือกันดีนะบรรยากาศดีท่านผู้ว่าเองท่านก็ได้ไปตรวจเยี่ยมด้วยเลือกตั้งนะครับเดี๋ยวเลือกตั้งขึ้นมา
ครับ อืม
อุปกรณ์สื่อสารตรงนี้เก็บหมดครับ
ริบเม็ดนะ
เรียบหมดครับถือว่าโปร่งใสพอสมควรนะครับ
อืม
ค่ะ
กระบวนการนี้ก็ไม่มีการโรงเรียนให้ทั้งสิ้น
อ่า
บรรยากาศได้ก็ดีไม่เหมือนจังหวัดอื่นแต่ถือว่าโชคดีแต่ว่า
อืม <laughs>
ค่ะ
ระดับจังหวัดก็เล่กันไปนะผมว่าน่า
เหล็กจริง
จะดูดีอยู่ครับในสถานการณ์ที่เห็นมานะครับ
อ่า
ๆจังหวัดนี้น่าจะมาเรื่องกันที่สู้ราชการ
เป็นโรงแรมมันจมบุรีครับ
อ๋อโรงเรียนบรรจงบุรีนะ
อืม
มัน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็รอติดตามกันต่อไปแล้วนะคะอำเภอเรียบร้อยดีก็ไปแหละจังหวัดกันแล้วนะคะอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะ
ครับในวันที่ ในจังหวัดครับ ครับครับผม
ซึ่งมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะท่านรองตอนนี้ค่ะมีข่าวดีของรัฐบาลเราที่มีการส่งมอบความสุขให้แฟนฟุตบอลและกับการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร 2024 ค่ะอันนี้
ครับ เป็นการไอ้กองควันชาวบ้านนะช่วงนี้
ค่ะ <laughs> ให้ข้อกันเรากันนะ
ในแรกคุณบอลยูโรนะครับ
ค่ะ
การ ในแรกฟรีนะครับอันนี้นะถ่ายทอดมาปกติเราจะไม่ค่อยได้เลยทุกนัดถ้าไม่ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
จะมีเจ้าภาพ หลักๆก็คือเจ้ารัฐบาลรวมกับเอกชนนะทั้งหลายแหล่เป็น ตัวอย่างเป็นต้นบริษัทสมิธพุทแวร์นี่ครับรองเท้าเอโรซอฟนะครับ แล้วก็ บริษัทปตท.ไทยเวเรจเป็นต้นนะทางอากาศยานมันนี้นะครับ จะช่วยกันช่วยนะมีภาครวมมือกับไล่ปากส่วนมาช่วยกัน
ก็รวมมือกับไล่ผักส่วนนะคะให้เราได้แลบอลฟรีกันนะ
ครับ
ค่ะ
มอนี้จะเป็นสปอนเซอร์นะครับ
อืม
สปอนเซอร์ในการช่วยให้พี่น้องประชาชนได้โอกาสได้รับชมกัน แข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 นะครับ
อืม
แต่ว่าข้อระวังก็มีอยู่ <laughs> สองสามเรื่อง
ค่ะผ่อนปรือมาค่ะท่านรอง
เรื่อง
วันนั้นแล้วเลย
นั่นแหละครับการพนัน
อืมอืม
การน่ากลัวอยู่ครับน่ากลัวการพนันไม่ว่าหมู่กลุ่มผู้จัดให้มีการพนันเรื่องเว็บไซต์ต่างๆแต่นะครับที่ชวน ให้ไปเข้าไปเล่นกันเล่นการพนัน หรือผู้เล่นหรือผู้ประกาศโฆษณาชวนเชื่อมันต่างหมดในต่างไล่ได้เนี่ยถ้า มีความผิดทุกคนนะครับถ้ามีดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องการพนันนะครับ
ค่ะ
เป็นความอาญานะครับจริงๆมีทั้งปรับมีทั้งจำ ครับก็ค่อยถูกตันนะดูเลย ดูให้มีความทุกข์นะจะให้เป็นเกมกีฬานะอย่าไปขั้นมันขั้นโตนะ
และให้เป็นเกมกีฬาและให้นุกนะท่านรองนะ ค่ะ
กับในบ้านเองก็ เชียร์กันได้นะครับ
อืม
อ่า
แต่ว่าอย่าถึงกับพึ่งการพนันนะครับ
ยูโรนี้อาจจะดึกเลยนะครับผม
ค่ะ
นึกแต่ว่า
ฟังนู้น
ใช้รูปโบราณเวลาให้ดีนะ
อืม
เอ้
ครับ
เดี๋ยวตื่นไม่
ยไม่ได้ไม่ได้
มันกระทบหลายๆอย่าง
รอดนะเดี๋ยวมาทำงานไม่รอด
ก็เดี๋ยวทำงานไม่รอดก็ความวักด้วยนะพี่น้องประชาชนนะว่าช่วยกันดูแลถ้าดีแลนัดในบันพือกับปักป้อนนี่เพียงพอนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อย่าให้กระทบกับการทำงานของเรานะครับ
ค่ะ
เอาเลยครับท่านรองครับไปเลยกันต่อเรื่องที่เรากำลัง เรียกว่าให้ชาวบูชาคือเรียนมรดกโลก109 ปี
ครับ
รุ่นตีบล็อกกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับท่านครับ
ตรงนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเรานะท่านมีนโยบายที่จะผลักดันนะครับว่าให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีสู้มรดกโลกได้จริงๆจังหวัดเราเป็นอาณาจักรศรีวิชัยนะครับก็ไม่
อืม
ค่ะ
เดิมนะแต่คือหลักฐานที่ชัดเจนทางโบราณวัตถุทั้งหลายนะครับที่เห็นก็คือวัดแก้วแถว
ครับ อืม
พระมณฑาชยานะตรงนั้นเป็นแหล่งอารยธรรมดั้งเดิมนะครับเพราะว่าพันกว่าปีนะครับแต่ดูแลประวัติคร่าวๆมานะครับพันกว่าปีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จังหวัดเราเป็นจังหวัดที่ว่ามีอารยธรรมที่เอานานมาแล้วนะครับต้องควรจะได้รับ การยกขึ้นฐานะขึ้นประกาศเป็นมรดกโลกมันจะได้หลายๆอย่างที่เข้ามาในการอุดหนุนช่วยเหลือเงินช่วยเหลือหรือว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวการศึกษาการวิจัยต่างๆนะครับในประวัติศาสตร์ที่ว่าผ่านมา จะเป็นจุดประกายสำคัญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไร้แลนี่เดินได้ก็ต้องมีทุนนะครับในการเดินมีครับต้องมีเบี้ยครับซึ่งอันนั้นเราไม่รู้จะห้าไกลบริจาคนะครับก็คือก็
ต้องมีเบียร์สักทีนะเถอะนะ ค่ะ
ต้องตันกันผู้ว่าเองท่านก็ว่าทำวัตถุมงคลนะครับว่า ให้ชาวบ้านมาช่วยกันสนับสนุนชาวบูชานะครับในตัวนี้นะครับได้เงินตัวนี้เนี่ยเป็นกำลังในการขับเคลื่อน
ค่ะ
ในคณะทำงานและคณะนะครับ
อืม
ที่ได้ช่วยกันมรดกโลกไม่ว่าเป็นเหรียญ109 ปีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะมรดกโลกก็
ครับ
แล้วก็เป็นอีกรูปนึงก็คือรูปองค์ลอยของ
อืม
พระโพธิสัตว์
ค่ะ
ครับ
อวโลกิติเกศวรนะ
ค่ะ
เป็นรูปลอยที่เว้นในส่วนโมกนะครับ
ครับ
อ่า
รูปองค์ลอยสั้นนะครับ
อืม
เป็นสองอย่าง
อันนี้ที่เราเห็นอยู่นะ
ครับ
ตอนนี้
สองอย่าง
ตอนนี้ยังเปิดเช้าบูชาอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังพิธียังไม่ถึงครับตั้งแต่วันนี้แต่นี่เราให้จอง
ให้จองก่อนให้จองก่อน
ให้จองไว้ก่อน
เลยครับพิธีจะเริ่มวันที่25
ค่ะ
ถึง29นะครับ
ถึงทีนี้สามารถจองได้ผันพรื้ไหมคะท่านรอง
จองที่นี่ได้เลยนะครับที่ คลังจังหวัดหรือว่าตัวคลองจังหวัดเรานะครับจองได้เลยครับ
ค่ะ
ก็ช่วยนะครับมีทั้งเรียนด้วยแล้วก็มีทั้งพระโพธิสัตว์เอาอโลกิเตเกศวรนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ทั้งรูปลอยนะครับ9 นิ้ว 5 นิ้ว ก็ช่วยกันครับ
ที่เราองค์ทองสามเส้นนี่หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
หมดแล้วครับหมดแล้วกับ
เก้าองค์นะ
อืม
ให้ผู้มีพระคุณนะครับในการสมทบทุนในการก่อสร้างปลาในครั้งนี้ครับ
อืม อ่า
อันนี้เราก็ไปจองกันได้อ่า
มีต้นทุนอยู่บ้างแหละในการสร้างนะครับ
อ่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆภาคส่วนก็มาช่วยเหลือนะครับ
เราก็ไปเช่าบูชาตามกำลังของเราได้
ชาวบูชากำลังก็เราครับ
เพื่อมารกโลกของเรานะครับก็ติดต่อ
ครับ ครับเกิดให้ได้ครับผมก็ย้ายเห็นอย่าง
จองกันได้
ค่ะ
วัดสุราษฎร์นะ
<laughs>
ก็ช่วยๆกัน
ช่วย
เออ
นะ
นะครับฝาก
เชิญนะครับ
ค่ะ
บอกพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับว่าช่วยกันครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านได้เน้นย้ำในเรื่องของการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบ72พรรษาตอนนี้เต็มแล้วไหมคะ
ครับ โครงการวัดประชาอุปสมบทจะเริ่มประเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว
ค่ะ
ครับใกล้ถึงเวลาตอนนี้เราได้คาดอยู่มาก็ไม่กี่คนเรา10 คนนะโดยประมาณนะครับตอนนี้ก็
อืม
เชิญชวนนะครับเราว่างจะวันที่14เนี่ยต่อเช้าต่อเรือเนี่ยเราจะเข้าไป กราบเรียนท่าน เจ้าคณะภาคนะครับว่าเราจะพาคนเข้ามาท่านกัดกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับให้การก้าวบทบุพชาสมบทในครั้งนี้นะครับ
อืมครับ
ขยายบุคคลที่มีความตั้งใจจริงมีคุณสมบัติครบถ้วนจริงๆนะครับไป ถวายเป็นพระกุศลพระองค์ท่านเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
ก็เหลืออยู่ประมาณ10 คนยังแสดงความประสงค์เข้ามาได้นะครับวันนี้ยังคาดอยู่ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
คาดว่าถึงเวลาจริงๆบวชก็เริ่มตั้งแต่วันที่4กรกฎาคมจนถึงวันที่13มิถุนายนนะครับวันที่3มิถุนายนก็ประมาณ1 เดือนเกือบเดือนนะครับประมาณเกือบเดือน
ค่ะ
ช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนี้เราก็ต้องช่วยกันถูกปักท้วนนะครับไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ว่าให้อำเภอ5อย่างเดียวนะครับพี่น้องประชาชนคนไหนมีความสนใจนะครับ ไปสมัครกัน
แจ้งความประสงค์ได
แจ้งความประสงค์อัน้ที่อำเภอเดี๋ยวพ่อของจังหวัด
ค่ะ
เริ่มไปที่วัดเลยก็ได้นะครับวัดไรนะเป็นเจ้าภาค
<laughs> วัดไกรธรรมารามนะครับ
ค่ะ
เจ้าคณะภาคท่านจะมาดูแลในตรงนี้เองนะครับ วันนี้นะครับหลังจากนี้เอาไปผมจะไปกราบเรียนท่านนะว่าวันนี้เราได้ยอดแต่ได้แล้วในกระเป๋าไม้เราก็ใกล้เคียง ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่แต่เกิดว่าถึงเวลาแล้วน่าจะได้คนเต็มนะครับประกาศเชิญชวนนะครับประมาณ10
ค่ะ
ตันตอนนั้นครับ <laughs> จะหมดนะครับไม่มีโอกาสนะครับ
<laughs> เรื่องมาทิพย์ทันนะครับ
เรื่อง10 ตันนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอานี้เล่นข่าวชาวใต้นะขอบคุณนะครับท่านสุคนนุภักดีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้ข้อมูลหลายๆประเด็นกับรายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับขอบคุณท่านมาก
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
ท่านรองค่
ครับ
ครับขอบคุณครั
ขอบคุณ
ะ
บ
ครับ